สุขเวทนาและทุกขเวทนาย่อมไปด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกัน เหมือนหน้าหัวกับหน้าก้อยของเหรียญ สุขเล็กทุกข์ก็เล็ก สุขใหญ่ทุกข์ก็ใหญ่ ผู้ไม่เข้าใจเรื่องนี้จึงตื่นเต้นเศร้าสร้อยกับสุขทุกข์ ผู้มีปัญญาย่อมถอนอุปทานในเวทนา ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสุขและทุกข์ สิ่งทั้งปวง ทั้งรูปธรรมนามธรรม มีสามัญลักษณะ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรจีรัง ถ้ายึดมากจะเดือดร้อนทุรนทุรายมาก เพราะว่าสิ่งทั้งปวง ย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของเรา ท่านผู้มีปัญญา ย่อมถอนอุปทานในสังขาร สิ่งทั้งหลายปรากฏแก่ปัญญาคือ ความเกิดดับ ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอน ยิ่งยึดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเดือดร้อนใหญ่เท่านั้น Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม